สดครบทุกนัดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ช่อง TrueID Sport สมาชิก TrueID รับชมฟรี
นครราชสีมา คิวมิน ซี วีซี ค่ะ วันนี้มาในชุดสีชมพูค่ะ
สมุทรสาคร
ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครค่ะ วันนี้มาในชุดสีดำค่ะ
รายนามคณะกรรมการผู้ตัด
นครราชสีมาเสิร์ฟก่อนครับ สราจิตเสิร์ฟ
โอ
โอ้โห
้
เปิดมา เอส เลยครับ นี่ครับ เสิร์ฟลูกนี้ครับ สราจิต
โอ้ ดูจังหวะเสิร์ฟของสรานจิตค่ะ ค่ะ เป็นจังหวะเก่ง
รับมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยกไว้ ตีลูกนี้ครับ รับได้ ต่อบอลครับลูกนี้วันชัยตี โอ้โห สินเป่าแล้วครับ นี่ครับ วันชัยเสิร์ฟ ไม่ดีครับวันแรก ตีลูกนี้ครับ ดักได้ แล้วอนุรักษ์ตีลูกนี้พุ่งมาถึงล้นหรือเปล่า ล้นมาแล้ว ได้รุกอีกทีหนึ่งครับ ห่างกาวหยอดซะเลยครับแม่ตีหนักมาหลายทีครับลูกนี้ กฤษดาเสิร์ฟ วันแรกดีครับ จ่ายกันตพัฒน์ตีอื้อหือ แม่เหมือนล้มผิดไปนิดนึงครับ
ไปหน่อยอะสำหรับลิซ่า
เสิร์ฟครับ อนุรักษ์ บอลเร็ว กดลงไปครับ ลูกนี้ธนทัศน์ เสิร์ฟต่อครับ ธนทัศน์ โอ้โห รับไม่ดีด้วยครับ ยกห่างเก่าตีโดนบล็อกครับ อีกทีไหม แล้วหยอดติด เอ้า โอ้โห นี่ครับ มาหยอดแล้วก็เจออับดุลลาครับ มันไม่พ้นมือครับ เสิร์ฟครับ อืมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ยกมาหัวเสา ตีโดนบล็อกเต็มๆเลยครับ โอ้โห มีให้ลุ้นแล้วครับท้ายเซตก็
ฟูดจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะคะ นิซ่าค่ะเสิร์ฟ วันแรกไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ ยกมาให้อนุรักษ์ตี โอ้เราตีแก้ไขได้สวยอ่ะสำหรับอนุรักษ์พันรำ
ห่างเก้า เสิร์ฟลูกนี้ รับได้ครับ สามเมตรหลังตีโดนบล็อกครับ แต่ว่าออกครับแม่
อืม
โอ้โห แล้วก็เป็นเวลานอกวนลงมาเสิร์ฟครับ กันตพัฒน์คุณมี เสิร์ฟลูกนี้ รับขึ้นมาสามเมตรหลังตี โอ้โหบอกว่าทัชบอลครับห่างเก่าแล้วมั่นใจด้วย เนี่ยครับ ตัดสิน เสิร์ฟครับนครราชสีมาอู้บอลแรกไม่ดี อับดุลลาตีมารับได้ เอาครับยกอุ้ยต้องแก้ครับตีไม่ได้ด้วยฟรีบอล โอกาสของไดมอนด์ฟู้ดบอลเร็วครับอือหือนี่ครับจ่ายสั้นหน้าเนี่ยแหละครับ ธนทัศน์ครับตีลงไป
ดูอีกครั้งค่ะจังหวะของธนทัศน์ เหมือนตีบอลเร็วแต่วางยาวๆไปท้ายคอร์ตอะค่ะ ไม่ได้ปักแรงๆ
กันตพัฒน์เสิร์ฟ บอลแรกรับมาต้องเซตมือเดียวครับติดบล็อกยังรองได้ เอาครับต่อบอลมาตีลูกนี้โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ เซตที่สอง เป็นนครราชสีมา คิว ซี บี ซี เอาชนะไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ครับ ขึ้นนำสองต่อศูนย์เซต สรานจิต เสิร์ฟ บอลแรกรับแล้วเล่นมือเดียวครับเอาครับรับได้ อันเดอร์ต่อบอลมาตีลูกนี้ลงไปครับโอ้โหอนุรักษ์พันรำครับ ฮังเกา เสิร์ฟลูกนี้ครับ บอลแรกสวยเลย ตีเอ้าโอ้โห โอ้ยหลบบิดมุมฉีกครับ challenge หรือเปล่าครับเนี่ยครับ โอ้โหลงครับ นี่ครับ
นะคะ
กฤษดาเสิร์ฟครับ สามเมตรหลังตีลูกนี้เป็นแต้มครับอับดุลลา เนี่ยครับ อนุรักษ์ เสิร์ฟลูกนี้ ยกมาหัวเสาครับบล็อกสามเลยโอ้โหแล้วบล็อกอยู่ด้วยนี่ครับ มาสามคนเลยครับ กันตพัฒน์ครับ เสิร์ฟลูกนี้เอาละครับแล้วเป็นกฤษดาตีลูกนี้ยังทันนะครับ เอาครับฟรีบอลข้ามมา จ่ายสามเมตรหลังตีโอ้ยโดนบล็อกครับ อมรเทพแล้วเป็นชัยวัฒน์ครับบล็อกได้ครับ หากรเสิร์ฟ บอลแรกดีครับเอาละครับจ่ายมาด้านหลังตีลูกนี้เรียบร้อยครับ ก็เป็น
เอาค่ะทั้งฝั่งไดมอนด์ฟู้ดเราจะเสิร์ฟโดยนิซ่าค่ะ บอลแรกรับมาแล้วหัวเสาคันเกา อีกครั้งโดยอับดุลลาอุยังรับได้อะโดนี่ อนุรักษ์โดนบล็อกเต็มๆค่ะโอ้แล้วเป็นบล็อกของทูประดิษฐ์ค่ะ ทูประดิษฐ์พระพุทธ
ต่อครับสรัญจิต อือหือ
โอ้โห
เสิร์ฟดีครับอ่า นี่ครับสองแต้มเลยครับสรัญจิตเอสสองแต้มติดเลย รับโอ้ยข้ามมาเลยครับ โอกาสของนครราชสีมาแล้วตีลูกนี้ครับกฤษดา อ่าสั้นหน้าตีฝังลงไปเลยครับสรัญจิตเสิร์ฟครับ จ่ายมาชัยวัฒน์ตีนี่ครับตี หลบบล็อกมาสวยครับชัยวัฒน์ถุงคำ
ไปอ่ะ
เอาครับรับได้ จ่ายสามกลางติดบล็อกเรียบร้อยเลยครับ โอ้เซตที่สี่ครับ เป็นนครราชสีมา คิว บี ซี วี ซี ครับเอาชนะไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะครับสรุปผลครับนครราชสีมา คิว บี ซี วี ซี เอาชนะไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครไป สามต่อหนึ่ง เซตครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ครับ